เพื่อนๆวันนี้ยายผายก็จะพามาลดผักสวนหลังบ้าน คือเก่านั่นล่ะค่ะเพื่อนๆมือใดก็ต้องหดทุกมือเนาะค่ะเนาะถ้าบ่หดมันก็สิเหี่ยวเนาะค่ะเนาะจ้ะ ผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะจ้ะ ผักสวนครัวเก็บกิน เก็บมื้อเช้ามื้อแลงฉุกเฉินเนาะค่ะเนาะจ้ะเวลาฉุกเฉินก็ได้เก็บกินจ้ะทันที่ทันใจเนาะค่ะเนาะจ้ะ ไม่ได้ไปไกลๆเนาะค่ะเนาะจ้ะก็ เก็บกินง่ายๆเนาะค่ะเนาะจ้ะ อืมไว้ฉุกเฉินเนาะค่ะ ว่า น้ำก็ไม่แรงค่ะกำคำมาน้ำก็บ่แห้งจักมือค่ะคำมากก็ได้ ค่ะถ้ามีน้ำเนาะ น้ำเปิดหลายเนาะค่ะคนใจหลายมันก็เลยบ่มีน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่น้ำก็เลยไหลบ่แห้งค่ะ กลัวจะตีกลัวจะทัวเนาะค่ะเนาะกลัวจะเสร็จเนาะค่ะ โอ้กำลังเขียวค่ะปุ๋ยใส่กำลังเขียวขึ้นอยู่ค่ะนี่ เขียวตื้อขึ้นเลยค่ะถือปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ ผักถือปุ๋ยเนาะค่ะนี่ ถือปุ๋ยมันกำลังงามเนาะค่ะเนาะปุ๋ยยูเรียใส่ มันก็เลยกำลังแหลกกันตายกัน
เออ
มาเอาเบี้ยพริก มาเอาเบี้ยพริก ก็เพิ่งสิได้มาเข้าสวน มาเอาเบี้ยพริกเบี้ยพริก
แล้วอยากเอาสามสี่เบี้ยน่ะก็บ่มีที่ปลูกหลาย
อืม
สามสี่เบี้ยน่ะ
โอ้ย เออ ปลูกไว้สละ สามเบี้ยสี่เบี้ยฮะ เอาไปปลูกลงในนี่เลยมันสิเหี่ยวเอา ได้ละ
ทางไหนทางไหน
อืออือ
ทางพี่เตะ
เออ
มา
เดี๋ยว กูสิไปกัน
อยู่ถึงบ่ล่ะยาย
ถึง เดี๋ยวสิไปใส่เนาะ สี่เบี้ยเด้อมึงมาคันนี้เด้
อืม
เอ้ยไปปลูกเดี๋ยวนี้มันสิเหี่ยว
ปลูกนะอ้อจอนั่น
เออมันสิเหี่ยวอีฟ้าปลูก ปลูกมันจะเหี่ยว นี่ปลูกเลย โอ้น้ำก็ไม่แรงค่ะเพื่อนเพื่อน น้ำบ่แห้งค่ะนี่ ทำมากก็ใส่เนาะค่ะเนาะคนใส่หลายมันก็เลยบ่แห้งน้ำน้ำบ่แห้งหลายยามมื้อแลง ยามมื้อเช้านี่สิแห้งจ้าจ้าแต่เช้าเนาะ นี่คนใส่หลาย เจ้าเข้าบ้านเอาติเนาะครับ
เอาแล้วผมว่าข่อยผมว่าหน่อยข่อยยังนั่นบ่ได้
เออ
เอามาตะเวน ไม่ใช่กินตรงยำเด้อของ
ผักสวนครัวจ้าหลังบ้านเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อเพื่อนเพื่อน รดผักเหมือนเดิมค่ะทุกๆวันค่ะบ่หดกับบ่ได้เนาะค่ะเนาะ จ้าบ่หดมันก็เหี่ยวเนาะจ้าเนาะ บ่ได้เก็บกินใส่เสาใส่แรงเนาะค่ะ ปลูกผักสวนครัวหลังบ้านค่ะจะได้เก็บกินง่ายๆนะคะเมื่ออยากเวลาจะกินก็เข้ามาเก็บเอาแค่ต้นสองต้นก็พอกินแล้วค่ะ ไม่หาแต่ปลูกหลายๆเนาะค่ะเนาะจ้าปลูกซ้ำนี่ก็พอกินเด้อค่ะเด้อ โอ้ยน้ำมันไม่แรงค่ะเพื่อนๆน้ำไม่แรงค่ะ ตอนเย็นใครก็ใช้น้ำเนาะค่ะเนาะจ้าไผไผก็ใส่น้ำเนาะค่ะเนาะมันก็เลยน้ำบ่ค่อยมาเนาะค่ะเนาะจ้า เพราะว่าถึงเวลาใส่น้ำแล้วเนาะค่ะ แต่หัวตะเว้นก็ลดบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามัน ร้อนเนาะค่ะเนาะมันแดดไอ้กล้องก็กล้องก็ตั้งบ่ได้เนาะค่ะเนาะจ้า มันแดดค่ะ ต้องลดตอนค่ำๆเนาะค่ะเนาะจ้า ต้องลดเวลาค่ำๆมันถึงจะตั้งกล้องได้ค่ะ ว้าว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 น้ำไม่แรงค่ะน้ำไม่พุ่งไม่แรงจ้ะ ลดพ่อบ่ตายเนาะค่ะเนาะจ้ะ ลดไว้เพราะมันบ่ตาย ถ้ารถเปลือกเปลือกก็รถบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะน้ำมันบ่แรงจักมือเนาะค่ะเนาะยามมันแรงน้ำสิบ่แรงจักเทื่อค่ะนี่ น้ำไม่แรงค่ะน้ำรถผักไม่แรงเอ้ยจะได้กี่ตัวไงเนาะเพื่อนเพื่อนเลย น้ำมันค่อยมันไม่แรงค่ะ ว้าวจะไหนจิตพอง่ายจ้าเพื่อนเพื่อน เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีค่ะนี่ ต้นพริกค่ะต้นพริกน้อยนะคะเนาะจ้า ต้นพริกน้อยค่ะปลูกพริกน้อยไว้ตำส้มเนาะค่ะเนาะจ้านี่ ยายพายหดไว้อยู่นี่เนาะค่ะเนาะจ้า รดน้ำไว้เนาะค่ะเนาะจ้า ผักชีน้อยค่ะผักชีน้อยนี่ผักชีน้อยนะคะเพิ่งจะเกิดนะคะเนาะจ้า ผักชีน้อยเพิ่งจะเกิดค่ะ
ไป
เออ
มีตังค์บ่
อย่าง
ถ้าเก็บค่าศพก็ไปตัดจ้างไป
นั่นแหละใบพันอยู่ในกระเป๋าล่ะ อยู่ข้างนั่น
กันบ่มี
เออเอาใบพันไปแตกเลยกระเป๋าดำนั่นละ
เออ
มาเบิ้ง
คันบ่มีก็สิยืมเงินมากิน
ใบพันนั่นละแตกกัน ค่าศพจักศพล่ะ
นะ
ค่าศพเดี๋ยวก็ค่าศพเดี๋ยวก็ค่า น้ำเนาะค่ะเนาะโอ้ยจ้าไม่ไหวเลยค่ะทุกวันเนี้ยเออมีแต่อาการใช้เงินเนาะค่ะเนาะ มีแต่รายการใช้เงินเนาะค่ะเนาะจ้า โอ้จะหามาเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วค่ะ ทุกวันนี้ใช้แต่เงินเลยเพื่อนๆเลย อืม ว้าวรถผักสวนครัวค่ะ รถผักกาดสวนครัวนะคะ กาดสวนครัวที่หลังบ้านเนาะค่ะเนาะจ้ะ หดผักสวนครัวพอได้เก็บกินมื้อเช้ามื้อแลงเนาะค่ะเนาะจ้ะเก็บกินง่ายๆนะคะไม่ต้องออกไปหาซื้อนะคะไม่ต้องออกไปหาซื้อไม่ต้องออกไป เออเก็บ ที่ไกลๆเนาะค่ะเนาะจ้านี่ก็คือสวนครัวเนาะค่ะเนาะสวนครัวหลังบ้าน ค่ะ เวลาจะกินก็ เดินมาเก็บเอาเลยค่ะต้นสองต้นก็พอกินแล้วค่ะ ค่ะไม่ต้องเก็บมากมายอะไรนะคะถึงจะเก็บมากมายไปก็กินไม่หมดเนาะค่ะเนาะจ้ะมันจะกินไม่หมดนะคะเก็บไปแค่ต้นสองต้นก็กินไม่หมดแล้วค่ะผักสดนะคะ ผักสดๆนะ อร่อยมากนะคะถ้ากินสดๆนะคะ มันจะอร่อยกว่าที่เราเก็บไว้เนาะค่ะเนาะจ้ะ ผักกาดเขียวนะคะจ้าสวยสวยเนาะจ้าเนาะจ้า ผักกาดเขียวสวยมากค่ะกำลังสวยค่ะสวยงามมากค่ะนี่ผักกาดเขียวเนาะค่ะเนาะจ้าผักกาดเขียวกับผักกาดกวางตุ้งนะคะ สวยมากค่ะ จะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะวันยายผาย เอามาแปะไว้ทำพันธุ์นะคะ เออให้มันเป็นเออ เป็นลูกเป็นผลแล้วก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะเออสำหรับผักกาดเขียวนะคะ มันเออมันดองอร่อยค่ะผักกาดเขียวดองอร่อยมากค่ะ ชอบกินค่ะชอบกิน ชอบกินมากค่ะ กับน้ำพริกนะคะเออผักสำหรับผักกาดเขียวนี่กับน้ำพริกนะคะอร่อยมากค่ะ ดองให้มันออกส้มๆสักหน่อยนะคะมันจะได้รสชาติอร่อยอร่อยนะคะ อืม นี่ก็จะทำพันธุ์มานะคะเนี่ยที่ที่ปลูกไว้เนี่ยปลูกไว้ทำพันธุ์นะคะ จ้า ซื้อมาเมล็ดนั้นซื้อมาหว่านแล้วก็ มาปลูกนะคะปลูกทำพันธุ์ค่ะอืมไม่ได้กินหรอกถ้าปลูกทำพันธุ์ไว้นะเผื่อจะมาหว่านปีหน้าค่ะนี่ อืมปีหน้าก็จะได้หว่านอีกนะคะอย่าไม่ได้ซื้อเขานะคะ อืมปลูกไว้ทำพันธุ์นะคะเนี่ยสวยมากค่ะ เออผักกาดเขียวนะคะเขาเรียกผักกาดเขียวนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆผักกาดเขียวค่ะ สำหรับผักกาดเขียวนี่มันเอออร่อยนะคะมันจะ มันจะแบบโบแสบตาเลยค่ะเวลาเราเออกินนะคะ อืม มันแสบตาค่ะมันไม่เหมือนผักกาดกวางตุ้งค่ะผักกาดกวางตุ้งมันหวานค่ะรสหวานอันนี้มันมันไม่หวานแต่มันเหือนจ้ามันหืน <laughs> มันไม่อร่อยเท่าไหร่แต่ว่าเวลาเราดองน่ะมันอร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะถ้าเราดอง ถ้าเอาไปดองมันก็แซ่บเนาะค่ะเนาะจ้าอร่อยดีนะคะเนาะบู๊กำลังแตกแหนงขึ้นค่ะ เก็บบอกแล้วก็กำลังแตกแหนงนะคะ อืม มันกำลังแตกค่ะกิ่งก้านสาขา ออกอีกเลยค่ะกำลังสวยค่ะ อืม ว้าวใกล้จะเสร็จแล้วเพื่อนๆ อืม ต้องลดให้เปลือกเปลือกกันเด้อค่ะนี่ มันแห้งเนาะค่ะเนาะแห้งแห้ง ต้องลดให้เปลือกเปลือกกันค่ะ ผักกาดผักสวนครัวจ้า ถ้าจะกินก็มาเก็บเราเลยค่ะเก็บไปกินเลยค่ะ อย่างง่ายๆสบายๆนะคะ เก็บง่ายๆจ้า ว้าว ใกล้เสร็จแล้วค่ะสำหรับรถผักกาดนะคะ รถผักกาดสวนครัวค่ะอืม เพื่อนนี่ก็รถผักชีเนาะค่ะเนาะผักชีโคกค่ะผักชีโคกค่ะ รถผักชีโคกนะคะ ก็เอิ้นผักชีโคกเนาะค่ะเนาะผักหนามเนาะค่ะเนาะที่กินกับผักหนามนั่นแหละค่ะเพิ่นเอิ้นผักชีเนาะค่ะเนาะ ผักชีโคกค่ะปลูกไว้เนาะค่ะเนาะหน้าแล้งมันก็สิได้โป่งมาเนาะค่ะเนาะ ปงมาเฮาก็สิได้เก็บแกงเนาะค่ะเนาะแซ่บแซ่บค่ะเนี่ย ผักหนามสำหรับผักหนามเนี่ยค่ะแซ่บค่ะยายไผมากินเนาะค่ะเนาะจ้ะ ชอบกินค่ะ ชีโคกเนาะค่ะเนาะ ชอบกินค่ะชอบกิน อร่อยนะคะแซ่บค่ะแซ่บ เพื่อนเพื่อน นี่ต้นมะละกอเนาะค่ะเนาะนี่ เอาต้นมะละกอก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ ต้นมะละกอค่ะมันกำลังเป็นลูกอีกอยู่ค่ะนะ แรงๆมันก็ยังเป็นลูกนู่นเนาะค่ะเนาะก็ให้หดน้ำบ่เศร้ามันก็เลยเป็นลูกโตเนาะค่ะนี่ ลูกโตอีกเนาะค่ะเนาะ อู้ลูกนั่นใกล้สุกแล้วค่ะมะละกอ ลูกนี่ใกล้สุกแล้วค่ะนี่ต้นใกล้ๆนี่ค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ อู้ลูกท้อกำลังเหลืองค่ะเพื่อนๆ เหลืองแต่ว่ายังไม่สุกค่ะ สุกยากจังหมักไอ เนี่ยค่ะลูกท้อนี่ สุกยากจังค่ะ อืม รดน้ำให้เงามันต้นมันชุ่มชื้นอยู่บ่เศร้าเนาะค่ะเนาะมันก็สิได้เป็นหน่วยต่อเนาะค่ะ เป็นลูกอืม ได้ต่อกินน้ำแล้งเนาะค่ะเนาะจริง หน้าแล้งบ่มีหยังเด้ค่ะนี่หน้าแล้งก็ อึดเนาะค่ะเนาะอึดบักฮุ่งกินเนาะค่ะแม่นบ่ เฮาก็หดไปให้มันเป็นลูกต่อเนาะค่ะเนาะจ้ะมันจะเป็นหน่วยต่อเนาะค่ะเนาะจะได้กินอีกเนาะค่ะเนาะจ้ะ สวนครัวหลังบ้านค่ะนี่ค่ะกองฟืนค่ะเห็นบ่จ้ะกองฟืนยายผายเด้อค่ะ กองฟืนค่ะกองฟืนค่ะ นี่ก็หลังบ้านก็เป็นผักเนาะค่ะเนาะจ้ะ แต่ว่าไกลกันค่ะก็ล้อมรั้วไว้เนาะค่ะลากยานไก่เคียเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไก่สิเคียเนาะค่ะ ไก่เคียแล้วก็บ่ได้กินเนาะค่ะเนาะถ้าปลูกผักบ้านถ้าไม่ล้อมก็ไม่กินนะคะถ้าเฮาไม่ล้อมเนาะค่ะเนาะจ้ะไก่จัดการเบิดค่ะบ่ได้กินหรอกค่ะเพื่อนๆถ้าเฮาบ่ล้อมเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องปลูกแล้วก็ต้องหาแนวมาล้อมดีๆเนาะค่ะเนาะนี่ไก่เขาบ่ได้เด้ค่ะนี่ถ้าไก่เขาได้คือเบิดเด้ค่ะนี่ เกลี้ยงตับเนาะค่ะเนาะบ่ได้กินดอกค่ะ ถ้าไก่เขาได้เนาะค่ะเนาะจ้ะ นี่ก็เพราะว่าเฮาล้อมไว้เนาะค่ะเนาะถึงได้กินเนาะค่ะเนาะจ้ะ ก็ลงทุนล้อมเนาะค่ะเนาะจ้ะจังค่อยได้กินเด้อค่ะปลูกบ้านนี่บ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆเด้อค่ะปลูกผักบ้าน ยากนำไก่เนาะค่ะเนาะจ้ะ ยากนำไก่นั่นล่ะ อยากนำไก่เนาะค่ะเพื่อนๆอู้ไปทางนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะสิพาเพื่อนๆไปหดทางนี้เด้อค่ะเด้อจ้ะ จ้ะมาหดทางพี่ก่อนเด้อค่ะเด้อนี่ อืม หดต้นเอ่อพริกเนาะค่ะเนาะ พริกต้นเก่าเนาะค่ะ นี่ก็มะละกอเนาะค่ะเนาะหดมะละกอก่อนเด้อค่ะ ก็แล้วก็จังก็สิไปหดพริกเนาะค่ะเนาะ โอ้ ผักกาดเขียวงามจ้าเจ๊งเป่งเลยค่ะผักกาดเขียว กาดเขียวมักงามเนาะค่ะเนาะจ้าแต่กวางตุ้งบ่งามค่ะ มันเป็นเพี้ยเนาะค่ะเนาะเป็นเพี้ยเพิ่งจะหายเป็นเพี้ยเนาะค่ะ เพิ่งจะเศร้าเป็นเพี้ยเนาะค่ะเพี้ยหลายหลายจ้ะเพื่อนๆ อืม เพิ่งจะเศร้าเป็นค่ะ แล้วนี่ก็ที่รถตั้งนี่ก็เด้อค่ะเด้อยายไผ่ที่พารถตั้งนี่ก็จ้า เพื่อนนี่ค่ะนี่คือบักฮุงเนาะค่ะเนาะบักฮุงกับบักพริกเนาะค่ะนี่ นี่ค่ะต้นฮุงกับต้นพริกเนาะค่ะ ต้นมะละกอกับต้นพริกเนาะค่ะเนาะหดไว้ก่อน ซ้ำฝนตกเนาะค่ะเนาะจ้าหดไว้ เออผักเตี๋ยวคือว่าเป็นดอกเนาะปีนี้เนาะ ผักเตี๋ยวทำไมไม่เป็นดอกเนาะ นี่ก็ต้นพริกเนาะค่ะเนาะต้นพริกเก่าๆค่ะ ที่รดอยู่เนี่ยค่ะ ต้นพริกเก่าเนาะค่ะเนาะจ้า เพราะให้มันเป็นหน่วยจากหน่อยพอได้กินหน้าแล้งนี่แหมค่ะนี่ก็เลยรดไว้เนาะค่ะเนาะจ้ามันสิเป็นมาบุค่ะมันเป็นงาเก่าๆก็หดไว้ซื่อดอกตัวค่ะ เพื่อบ่ให้มันตาย ฝนตกมามันก็สิเป็นหน่วยเนาะค่ะหากยามฝนตกมาก็ได้ หดไว้ตากฝนเนาะค่ะเนาะ รดน้ำคอยฝนนะคะ ป้าจ้าเพื่อนเพื่อนสิพามาหดตั้งนี้เด้อค่ะเด้อบาด นะคะเนาะสิพาเพื่อนมารดน้ำตั้งนี้กันเด้อค่ะเด้อบาด จ้า ยายพาสิพาเพื่อนเพื่อนมาเด้อค่ะเด้อหดตั้งนี้เนาะค่ะเนาะหดพริกเนาะค่ะบาด ต้นมะละกอเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ มะละกอเนาะค่ะ นี่ค่ะ มะละกอนะคะ นี่ค่ะ มะละกอค่ะ รดน้ำไว้ก่อนค่ะ กันตายเนาะค่ะเนาะไม่มันตาย รดน้ำไว้นะคะมีหน่วยสองหน่วยสามหน่วยอยู่ดอกค่ะ หน่วยมันก็ได้ ต่างมาหลายดอก รดน้ำไว้นะคะ ว่าว่าตายเนาะค่ะเนาะ ต้นเก่าเนาะค่ะเนาะจ้าพริกต้นเก่ากันหดไว้มันก็บ่ตายเด้อค่ะมันก็แตกขึ้นอีกคือเก่า กันเฮารดน้ำไว้เนาะค่ะเนาะจ้า มันก็บ่ตายง่ายๆดอก แตกขึ้นคือเก่านั่นแหละ ทางนี้ก็หดต้นในต้นมะนาวเนาะค่ะเนาะจ้ะ ต้นมะนาวค่ะ มะนาวกับต้นนี้อย่างผักชะอมนะคะเนาะหดต้นชะอมไว้ก่อนค่ะ ไม่กินย่ำ นั่นเนาะค่ะเนาะหดต้นชะอมไว้ก่อน ต้นชะอมผักชะอมเนาะค่ะเนาะจ้า ผักชะอมนี่กินกับหยังก็แซ่บเด้อค่ะนี่แกงหน่อไม้ขาดผักชะอมก็บ่ได้ค่ะ <laughs> ยายผายมักเนาะค่ะเนาะจ้าผัดผักชะอมก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะจ้านี่มันเฮ็ดให้ผ้าแซ่บเนาะค่ะเนาะจ้ามันเฮ็ดให้นัวเนาะค่ะเนาะนัวดี ผ้าแซ่บเนาะค่ะเนาะผักชะอม ผักชะอมเนาะค่ะ เฮ็ดให้ผ้าแซ่บผ้านัวเด้อค่ะผักชะอม นี่คือผักปลาแซ่บเนาะค่ะเนาะ <laughs> ผักปลาแซ่บค่ะใส่ไข่ทอดก็แซ่บเด้อค่ะผักชะอม ใส่ไข่ทอดเนาะค่ะเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่แกงหน่อไม้เนาะค่ะขาดไม่ได้ก็คือแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะค่ะ มันก็สิเข้า กันอำลำเนาะค่ะเนาะกลม แซ่บคักค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะสำหรับ เอ่อ นี่ค่ะสำหรับอันนี้ล่ะค่ะสำหรับไอ้ ผักชะอมเนาะค่ะเนาะจ้ะผักชะอม ขาดไม่ได้ก็คือผักชะอมค่ะแกงหน่อไม้เนาะค่ะ แกงหน่อไม้ทอดไข่เนาะค่ะเนาะจ้ะ โอ้ยแซ่บอย่าบอกใครเลยเนาะค่ะแม่นบ่ แซ่บคักจ้า อย่าบอกใครเลยแม่นบ่ค่ะ จ้า รถผักจ้า ฮะ ชิบยาวจ้า ผักรถผัก ผักสวนครัวนะคะ เพื่อนเพื่อนรถผักสวนครัวจ้า
ไปเท่าไดชั่วโมงแล้ว
โอ้ย มื้อนี้ได้
คุณหมอปล่อยได้
ได้เท่าไหร่ล่ะได้จักสิบชั่วโมงนี่ล่ะ วันนี้ไม่ได้เยอะเลย
ฮะ
จักสิบชั่วโมงนี่ล่ะ
ไปจากชั่วโมง
สิบชั่วโมงนี่ล่ะบางส่ง
ป้าก็ได้หลายแค่
ไม่ได้สี่สิบสามได้
ยี่
เจ็ดได้เจ็ดร้อยสี่สิบสามเมพันเจ็ดสิบเจ็ดร้อยที่
งวดนั้นได้เท่าไดสามสิบเก้าว่าแม่นติ
เออ
สามสิบเก้าได้เท่าไดสี่สิบสาม
เออ
ได้สี่ชั่วโมงตัวน่ะ
ที่แค่นั้นสิ แม่สามสิบเก้าป่ะวะ
สี่สามสิบเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม
ที่
สี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ที่ป้าหรือลืมแม่กูยังไม่จำได้ก็ป้า
ร้อยสามสิบเก้าเมีย
ขึ้นว่ามือนี่คันขึ้นว่ามือนี่ขึ้นว่า
ขึ้นยี่สิบเอ็ดชั่วโมง
ป้าตัวเพิ่นเฮ็ด
เมื่อคืนเมื่อเฮ็ดแพรรี่น่ะขึ้นดันดีดี
ที่
หนูหนูกำลังเฮ็ดมันจิมันจิเบิ่งคลิปเฮามันบ่รันอันนั้นไปเลย
ฮะ
มันสิรันไปเฮาอัตโนมัติเลยเฮาบ่ต้องไปกดหยังเลย
โอ้ดีไม่ได้กดเลย
ถ้าเบิ่งวันที่เท่าใดมา วันวันที่หยัง
อือ
วันวันที่ห้า
ฮะ
วันวันที่ห้ากับวันที่หกค่อยว่ามันจะขึ้นหลายบ่
เรียกว่า
สิรอเบิ่ง
ป้าพ่ท่านได้เติมเน็ตอยู่บ่มีผู้เติมใหม่บ่บ่ได้ไปตลาดยากอ่ะ มีเงินเข้าบัญชีไปเติมให้แน่ป้า
บ่บ่มี
โอ้ยเนาะ
ว่าได้เข้าจักเทื่อดอกเบิดแล้ว
นะ
วุ่น
ตาย เราบ่ได้ไปเติมที่นี่
ว้ามันคือแดงจังถึงว่า
แดงไปยังมันบ่สุกก็จังว่าดิ
จะท้ายลงอันนั้นภาพนิ่งก็ได้
เออ ก็จังมาเถินบ่เจนกูโลเห็นว่านั่นน่ะมันสุกแล้วเจน
เออนั่นแหละจะท้ายลงอันนั้นอยู่ภาพนิ่ง
มันเหลืองเฉยๆอ่ะ
จะท้ายลงภาพนิ่งที่เห็น
ป้าดเพิ่นสิทันป่าแล้วใจออกหลายปานนั้น
ได้ พันหาเก้าสิบหกมื้ออื่นสิขอพันหกพันนั่นแหละ
ปุ่นน่ะ เออ ปุ่นน่ะอื่นกับพันหกแล้ว
ไม่ใช่จะคือบ่หดอันตัวนั้นมันเทื่อนึง
นั่นแหละมันสิฮะ
คือบ่หดตัวนี้
หดอยู่แต่บ่ค่อยหด
เมื่อเมื่อคืนดันเบิดคืนเลย
ฮะ
ดันเบิดคืน
มันเบิดคืน
สองเครื่อง
บัดที่นี่กูย้ำเสียบไว้บ่
ตอนเช้าก็ดันเบิดเสียบ
เสียบเบ็ดไว้เลยติ
เออ
แม่นเหลือมีตัวอย่างตัวแนว
รันไว้เลย
อืม
จะสุดท้ายอันนี้ลงอันนี้ซื้อๆมันคือแดงคิดคือบ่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 นั่นน่ะปลาไผ่นั่น
อืม
แดงคิดคุณ
แดงซื่อๆเออ
ถ่ายลงภาพนิ่งซื่อๆเนี่ยเฟซบุ๊ก
แดงมาสุกจังว่านี่ ไอ้มันนั่นแล้วป้าก็สิต่อยให้มันเหลืองมันก็แซ่บมันบ่เขียวน่ะมันจังสุก
ถ้าเป็นถ้าเป็นอันอันอันอื่นมันมันมันสุกแล้วเด้เนี่ยของอันตักสุกแล้ว
แม่นอันอื่นสุกอีหลีล่ะ อันนี้มาสุกมานี่ เจนโคโลอยู่ไม่เห็นติ หยิบมันหมุบบ่สึกมันบ่หมุบเด้อ
ใช้ใช้มวยมาใช้กันอยู่ อันนี้ไม่ได้คิดเลยเนี่ยมันมีไลฟ์สดแค่เทื่อเดียว
โอ้ใครอยู่ได้ยี่สิบของป้าได้สี่ชั่วโมงนึงติ
เมื่อวานร้อยสามสิบเก้าไว้เนาะกับป้าเนาะ
เออสิแม่นติป้าลืม สี่สิบสองนึงเนาะมัน สี่
ไปจากคลิปเหรอ
สี่สามนึงเนาะโอ้ได้หาหกคลิปนึง บ่ได้คลิปหรอก
ร้านหกคลิปนี่นะ
ของนาวได้สิบแปดคลิป
เพิ่นเอาเงินเนาะเพิ่นเฮ็ดเอาเงิน
เออไปเฮ็ดเอาเงินเพิ่นพันแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเอาได้เจ้าของมันสิไปเฮ็ดเอาเงินจังได๋ส่งมาทันพัน
เจ้าเฮ็ดแพงนี่ใส่ได้จักอันแล้วมาเอาโทรศัพท์มาข่อยสิเฮ็ดให้
ฮะ ฮะ
ให้โทรศัพท์เจ้า
พูดพูดพูดเฮ็ดเป็นแล้วเฮ็ดให้ป้าเนี่ยเอานี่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 
มามามาสิคำอยู่กับ
เออซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อเพื่อนเพื่อนมื้อนี้ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะอันมื้อหน้าก็พ้อกันใหม่เด้อจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs> เออ